สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นมื้อดีนะครับเนาะ บรรยากาศดีๆ กับความฝันนะครับของช่างนุนะครับ เป็นโค้งสุดท้าย สิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในมื้อนี้นะครับผม ในงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็สิได้เอานะครับความฝันของช่างนุเองนะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมทุกท่าน สิได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในมื้อนี้นะครับผม โค้งสุดท้ายของช่างนุนะครับผม สำหรับนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ถือว่านะครับเนาะ ก็คือเก่านะครับ ก็คือบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม แล้วก็การระมัดระวังไว้นำแน่นะครับ ก็คือโรคไข้เลือดออกเนาะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำขัง ไข้เลือดออกก็ยังระบาดกันอยู่นะครับเนาะ น้ำก็มาท่วมหลายหม่องหลายบ่อนนะครับผม ก็เป็นที่ชุมของนะครับเนาะ ลูกน้ำนะครับเนาะ หรือว่าไข่ยุงนะครับผม สำหรับนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ ก็ได้ฝันนะครับ ฝันใหม่ๆ ฝันมื้อคืนนี่ละนะครับ ก็เลยฝันแล้วนะครับ ได้ตัวเลข ก็เลยสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ในมื้อนี้นะครับเนาะ หลายคนหลายท่านเพิ่นกะถ้ารอติดตามรอฟังอยู่นะครับ ว่าเรื่องราวความฝันโค้งสุดท้ายของช่างนุสิมีตัวใด หรือว่าสิมาตัวใด สิชนกันกับโค้งแรกบ่ หรือว่าโค้งสุดท้าย ผู้บางคนเพิ่นก็ได้เอาไปพิจารณานะครับผม บ่ว่าสิเป็นเรื่องราวความฝันของช่างนุนะครับเนาะ หรือว่าหลายคนหลายท่านที่ว่าช่างนุได้เอาไปลงในช่อง เพิ่นก็เอามาเทียบกัน เพิ่นก็มักโค้งใด เพิ่นก็ตามโค้งนั้นนะครับเนาะ บางเทื่อก็ตรงกัน บางเทื่อก็บ่ตรงกัน สำหรับนะครับเนาะ เรื่องราวความฝันนะครับของช่างนุนะครับผม ก็ได้ฝันเมื่อคืน ก็ได้ฝันว่านะครับเนาะ ฝันว่าปรากฏว่าได้ไปเห็นนะครับเนาะ ย่างเข้าไปนี่ในบ้านเจ้าของนี่ล่ะ ในบ้านของช่างนุหรือว่าของผมนะครับเนาะ ได้เข้าไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าเริ่มแรกนั้นเห็นนะครับ เห็นเป็นคล้ายๆท่อนไม้นะครับ แต่หันใหญ่นะครับ ใหญ่ประมาณนี้ล่ะ ส่ำกกเสา โอ้ แต่ก็ใหญ่กว่ากกเสากลมนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงหางเพิ่นน่ะก็เห็นย่างเข้ามาตั้งแต่ด้านหน้าบ้านแล้วนะครับ ย่างเข้ามาเห็นคือยังอันท่อนไม้ เพราะว่ามันเป็นสีดำนะครับผม เป็นสีดำ แล้วก็บ้านในความฝันนั่นก็คือว่าบ่สว่าง ก็สิประมาณมืดแหน่จักหน่อยนะครับ บ่สว่าง แต่ก็สามารถมองเห็นได้นะครับ แต่ถ้าว่าขอนไม้ตัวนั้นเริ่มแรกนั่น ตามที่เห็นนั่น คือแวบแรกที่ว่าในความฝันน่ะ มันคล้ายๆท่อนไม้แต่หันยาวแฮง ตั้งแต่หน้าบ้านอ้อมเข้ามา จนว่าฮอดในห้องนอนนะครับ ฮอดในห้องนอน บาดนี้ก็เลยคิดว่าเป็นขอนไม้หรือว่าเป็นหยังนะครับ พอได้เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ ด้านหน้านั่น ที่ว่าเพิ่นเข้าไปในบ้านนอน ในห้องนอนนะครับเนาะ แต่ปรากฏช่วงที่ว่าท่อนหางนี่ประมาณนี้ แต่ด้านที่ว่าช่วงกลางมาหัวเพิ่นนั่น เกือบเต็มประตูนะครับ เหลือบ่หลาย พอได้ย่างเข้าไป ใหญ่แฮง ก็ปรากฏว่าพอได้เข้าไปแล้วบาดนี้ บ่เห็นหัวนะครับ บ่เห็นหัว แต่เพราะว่าเพิ่นดุดผ้าอยู่นะครับเนาะ เพิ่นดุดผ้าอยู่ ก็เลยแนมเบิ่งว่า ฮะ สิเป็นงูหรืออีหยัง หรือว่าสิเป็นท่อนไม้ แต่ท่อนไม้นี่มันคือสิบ่แม่นแล้ว เพราะว่าเพิ่นขยับเขยื้อนได้ คือจั่งเพิ่นหายใจ เทื่อแรกก็คิดว่าคือสิเป็นงูใหญ่นะครับ ในความคิดสิเป็นงูใหญ่ แต่ในความฝันนั้น ผมบ่ย้านนะครับเนาะ ผมบ่ย้าน ก็เลยพอได้เข้าไปแล้วก็คิดในใจนะครับ คิดในใจว่า เป็นหยัง เป็นงูใหญ่ หรือว่าสิเป็นพญานาค เพราะเพิ่นยาวแฮง ทั้งใหญ่ทั้งยาว แต่ถ้าว่าเป็นแนวนี้ก็ ในความคิดก็แวบขึ้นมาก็คือว่า คือสิเป็นพญานาค พอคิดว่าคือสิเป็นพญานาค ปรากฏว่าได้ยินเสียงขึ้นมา ว่าเพิ่นบอกว่า อยากเล่นน้ำ อยากลงไปเล่นน้ำ อยู่นี่มาโดนแล้ว บ่ได้ไปเล่นน้ำจักเทื่อ เพิ่นว่า เบิดแฮงแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นก็บ่ให้เห็นหัวนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นดุดผ้าอยู่ แต่ได้ยินเสียงขึ้นมา เพิ่นก็บอกว่าบ่มีพลัง บ่มีแฮง เพิ่นว่า เพราะว่าเจ้าของนั้นอยู่บกมาโดนแล้ว อยากเล่นน้ำ ก็เลยนะครับ ก็เลยคิดในใจว่า ป้า ถ้าว่าพญานาค คันว่าเพิ่นมีฤทธิ์มีเดช เป็นหยังเพิ่นคือบ่เลื้อยไปลงน้ำเองนะครับเนาะ ในความฝันนึกคิด เพราะว่าช่างนุก็ถือว่าเป็นคนที่ขี้สงสัยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชอบนะครับเนาะ ชอบปฏิบัติ แต่ต้องได้เห็นด้วยตาเจ้าของจั่งสิเชื่อ ก็คือสิ่งจั่งซี้ก็คือว่านะครับเนาะ ก็เลยคิดขึ้นมา ปะ แต่ว่าเพิ่นมีฤทธิ์มีเดชอีหลี เป็นหยังนะครับ เพิ่นคือบ่เลื้อยไปลงน้ำเองนะครับ พอคิดนั่นได้ปุ๊บแล้วก็เลยว่า เอ้า ก็เลยสิซอยเพิ่นนะครับ สิซอยเพิ่นพาไปลงน้ำ ก็เลยนะครับ ได้เข้าไปอุ้ม โตเพิ่นใหญ่นะครับเนาะ ก็เลยได้ไปจับจั่งซี้กับผ้า พอจับช่วงประมาณคิดว่าช่วงหัว ช่วงผ้านั่นล่ะ เพราะว่าแต่บ่ได้เห็นหัว เพราะว่าเพิ่นก็ดุดอยู่ ก็เลยจับนั่นล่ะ ช่วงที่ว่าผ้าไปนี่ล่ะ ยกขึ้น พอหลังจากยกขึ้นปุ๊บ ปรากฏว่าด้านหน้านี่ เป็นแม่น้ำเลยบัดนี้ ปรากฏว่าเป็นแม่น้ำใหญ่เลย ก็เลยคิดว่านี่ ก็เลยสิพาเพิ่นนี่ล่ะ เอาหย่อนลงไปในน้ำ เพิ่นก็บอกว่านี่ล่ะให้จับ แล้วก็ให้เพิ่นเบี่ยงหัวเพิ่นลงไปว่าเพิ่นบ่มีแฮง แต่ถ้าว่าเพิ่นได้ลงน้ำแล้วเพิ่นสิสดชื่น เพิ่นก็สิมีแฮงขึ้นมานะครับ ในความฝันแล้วก็ในความนึกคิดนะครับเนาะ ของผมเองนะครับ ก็เลยตั้งแต่จับเพิ่นขึ้นปุ๊บ ปรากฏว่าในห้องนั้นก็ม้ายออกเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่นะครับผม เป็นแม่น้ำกว้าง คล้ายๆ แม่น้ำโขงนะครับ แต่ถ้าว่าสีใสงาม สีก็คล้ายๆทะเลนะครับ สีออกฟ้าๆ แต่หาแนมเบิ่งแล้วมันบ่แม่นน้ำทะเล เพียงแต่ว่าสีมันคล้าย แต่แนมเบิ่งแล้วมันเป็นคล้ายๆแม่น้ำโขงแม่น้ำมูลไปประมาณนี้ แต่น้ำใสงามนะครับผม ก็เลยจับเพิ่นขึ้นไปแล้วนะครับ ก็เลยได้เดหัวตามที่เพิ่นบอก ให้เห็นภาพบอกว่าให้เฮ็ดจั่งซี้ แล้วเอาหัวเบี่ยงไปจั่งซี้ เพิ่นก็สิได้ลงน้ำได้ เปรียบเสมือนว่าคล้ายๆว่าคนหิวน้ำแฮงๆนี่ล่ะ แบบเว้าหยังบ่ได้ พอได้กินน้ำแล้วก็คอหายแห้งกระชุ่มกระชวย แล้วก็สามารถเว้าได้ก็สินะครับเนาะ ยกประเด็นให้ฟังประมาณนี้นะครับผม ก็เลยได้เอาเพิ่นลงไป พอเพิ่นลงไปในน้ำปุ๊บ เพิ่นก็เลื้อยลงไปแบบเร็ว เสียวุบลงไป เสียวุบลงไปแล้วปุ๊บ บาดนี้นะครับเนาะ ผมก็เลยได้ยืนนั่นล่ะ อยู่ข้างน้ำ ปรากฏว่านะครับ เป็นบาดนี้ พอเพิ่นได้ลงน้ำ น้ำลงไปแล้ว ปรากฏว่าได้มีผู้ชายสองคนบาดนี้ขึ้นมา คล้ายๆพระนะครับผม คล้ายๆพระ หัวนี่โลน หัวนี่โกนใหม่ๆเลย หัวนี่โลน หัวโกนใหม่ เพิ่นก็เลยย่างขึ้นมา แต่นะครับเนาะ เพิ่นใส่ชุดคล้ายๆชุดพระ ก็คือคล้ายๆพวกนักบวช แถวพวกคล้ายๆเส้าหลินนะครับผม คล้ายๆเส้าหลิน ใส่แบบสไตล์บ่ได้ห่มผ้าคือพระบ้านเฮานะครับ เป็นคล้ายๆเส้าหลินเนาะ เป็นชุดเป็นเสื้อ แล้วก็เป็นกางเกงนะครับเนาะ ก็เลยนะครับ ก็เลยได้ถามเพิ่นนะครับเนาะ ได้ถามเพิ่นว่า เป็นไผมาจั่งใดนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นเฝ้าอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยนะครับ ก็เลยคิดว่า โอ้ ก็เลยมาคิดนะครับ ในความนึกคิดนะครับ ของช่างนุก็คือว่านั่นล่ะ ก็คือเป็นคนขี้ลังเล แล้วก็ขี้สงสัยนำ ก็เลยคิดว่านี่บ่นะครับเนาะ เห็นหลายคนหลายท่านครูบาอาจารย์นะครับ เพิ่นก็ได้บอกว่าผู้ใดนะครับที่ว่าเกิดเป็นพญานาคนี่ส่วนมากเพิ่นว่าเป็นผู้มีศีล แต่นะครับเนาะ บางคนเพิ่นอาบัติก่อนที่ว่าเพิ่นสิมรณะนะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้ปลงอาบัติก่อน แต่เพิ่นเป็นคนผู้รักษาศีลดี ผู้บางคนก็คิดนึกแค่แบบศีลบกพร่องแค่นิดนึง กะเวลาตายไปเพิ่นก็ว่าได้ไปเกิดเป็นพญานาค ในความคิดผมก็เลยคิดว่านี่บ่ ตามที่ว่าเคยอ่านมา เคยศึกษามา คือสิแม่นตามที่ว่าเพิ่นบอกมา ก็เพราะว่าหลังจากเพิ่นได้ลงน้ำแล้ว เพิ่นก็ได้แปลงร่าง กลายร่างขึ้นมา เป็นคล้ายนักบวช เพราะว่าหัวนั่นบ่มีผม โกนผมใหม่ เพียงแต่ว่าป้าในชุดนั่นคล้ายๆชุดเส้าหลินนะครับเนาะ พระทางจีนทางหยังไปจั่งซี้นะครับผม เพราะว่าเพิ่นใส่เป็นเสื้อเนาะ ใส่เป็นชุดนะครับ ก็เลยคิด บาดนี้นะครับเนาะ ก็เลยนะครับ บาดนี้ถามว่า เว้านำเพิ่น พอเว้าแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นก็เลยให้เลขมานะครับ เพิ่นว่าเลขสิออกแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ เดี๋ยวสิให้โชคให้ลาภ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยนะครับเนาะ หยิบกระดาษมา คล้ายๆเป็นกระดาษเนาะครับเนาะ คล้ายๆเป็นกระดาษ เพิ่นก็เขียนเลขให้นะครับเนาะ เพิ่นเขียนเลขให้นี่ ช่างนุเห็นนี่ชัด ชัดแจ๋ว แล้วก็จำได้ชัดเจนนะครับเนาะ ก็คือนะครับ เพิ่นบอกว่า รอบแรกนะมันสิออก เพิ่นว่าจั่งซี้ รอบแรกอะมันสิออกก็คือ 63 นะครับ เพิ่นบอกว่ารอบแรกมันสิออก 63 ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้ามันออกมา 63 แล้ว รอบสองนั่นมันสิมาก็คือ 93 เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ เพิ่นซี้บอก เพิ่นว่าถ้าบ่เชื่อนั่น ถ้าเบิ่ง ถ้าว่ามันออก 63 แล้วนั่น ถ้าเบิ่งโลดมันสิออกมา 93 เพิ่นว่าจั่งซี้ ในความฝันนะครับผม บาดนี้นะครับ ก็เลยนะครับ รู้สึกโตเกิดขึ้นนะครับ ผมก็เลยมาคิดในใจนะครับเนาะ โอ้ หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางบ่นะครับเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นนะครับ แต่ถ้าว่าคันว่าเป็นงูใหญ่นี่ ก็คือต้องเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทาง แต่ตัวนี้นะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นพญานาค ก็คือเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภ หรือว่าเพิ่นอยากเล่นน้ำก็บ่จักนะครับเนาะ เพราะว่านะครับในห้องพระช่างนุก็มีบ่วงบาตรนะครับผม ปกติแล้วทุกวันพระนะครับ ช่างนุก็สิได้เอาเพิ่นลงเล่นน้ำหรือว่าแช่น้ำนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ให้เพิ่นได้ลงน้ำเล่นน้ำ หนึ่งหันวันพระหนึ่งหันบ่ได้ให้เพิ่นเล่นน้ำ เพิ่นเลยคือสิเข้ามาหาในความฝันบ่ เพิ่นว่าอยากเล่นน้ำนะครับผม ก็เลยนะครับได้เอาในละเรื่องราวความฝันของช่างนุได้มาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผม แล้วก็สำหรับนะครับตัวเลขที่ว่าเพิ่นเขียนให้หรือว่าเพิ่นบอกให้นั่นว่า 63 มาแล้วยังแต่ 93 นะครับ บาดนี้ก็เลยคิดว่าหรือว่าเพิ่นมานอนทับอยู่ห้องนอน ทับอยู่บ้านนั่น ยาวจนไปฮอดหน้าบ้านนั่น หรือว่าบ้านเลขที่สิมาบ่งวดนี้นะครับเนาะ เพราะว่าถ้าว่าบ้านเลขที่นั่น มันก็ถือว่าได้มาตรงกันอยู่เด้ครับท่านผู้ชม ก็คือเพิ่นให้มา 93 หรือว่า 63 เนาะ แต่เพิ่นว่า 63 มาแล้วเหลือแต่ 93 สำหรับบ้านเลขที่ของช่างนุก็คือ 389 นะครับเนาะ 389/1 แต่ถ้าว่าเอา 389 นี่ถ้าว่าตัดเล่นเนาะ สามตัวมันก็คือ 38 39 มันก็มา 39 93 อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็นะครับ แล้วก็สำหรับนะครับ ถ้าว่าทับหนึ่งนี่ หนึ่งนี่ก็คือ ถ้าว่ามาว่า ถ้าว่าพญานาคหรือว่างูใหญ่นี่ ส่วนมากนี่ช่างนุสิมักตีเป็นเลข 9 ก็มาได้ 91 ก็มักก็ได้นะครับผม ก็เลยคิดว่าเลขมาชนกันนะครับผม บัดนี้นะครับเนาะ ก็สิได้มานะครับ ยกตัวเลขโชว์ท่านผู้ชมนะครับเนาะ สำหรับเรื่องราวความฝันของช่างนุนะครับเนาะ ผู้ใดได้รับชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เพราะว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล บัดนี้นะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนะครับผม 2567 นะครับผม กับช่างนุฝันว่าได้ ถือว่าได้ไปพ้อพญานาคนะครับเนาะ เพิ่นก็ให้เลขบอกเลขมาให้นะครับ ก็คือ 93 หรือว่า 63 นะครับผม เพราะว่าถ้าว่า 93 กับ 63 นี่ก็ถือว่าเป็นชุดเดียวกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเลข 9 กับเลข 6 นี่ก็เป็นตัวเดียวกัน แล้วก็สำหรับบ้านเลขที่นะครับเนาะ ก็คือ 389/1 แต่สำหรับนะครับช่างนุมักนี่ก็คือ 389 นะครับ สามตัวนี่ หรือว่าสิตัดเลนก็ได้เนาะครับเนาะ แต่ถ้าว่ามาตีให้ก็คือ งูนี่ หรือว่าพญานาคนี่ช่างนุก็สิมักตีเป็นเลข 9 อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าว่าตัวหนึ่งเนาะก็คือเลข 1 นะครับเนาะ ก็ถือว่าได้มาชนกันทั้งเรื่องราวความฝันนะครับ ทั้งแปลและก็ทั้งบ่แปลนะครับเนาะ ที่ว่าได้มา แล้วก็สำหรับนะครับเนาะ โค้งแรกกับโค้งสุดท้ายก็ถือว่าได้มาชนกันนะครับเนาะ แต่ว่าโค้งแรกนะ ช่างนุนะครับเนาะ ก็ว่าได้ไปหาปู่ตานะครับเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเขียนเลขให้นั่นก็คือ 493 นะครับเนาะ ก็ได้มาชนกับ 93 กับงวดนี้อีกนะครับเนาะ 493 แล้วก็ที่ว่าช่างนุแปลนะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าอยากปลาค่อนะครับ กินปลาค่อ แล้วก็น้ำสามแก้วนะครับ ช่างนุก็ตีให้ก็คือเนาะ ปลานี่เป็น 8 ตายนี่ก็เป็น 0 แล้วก็สำหรับน้ำสามแก้วก็เป็น 3 ก็ได้ถือว่าได้มาชนกับทะเบียนบ้านของช่างนุนะครับ ก็คือ 3883 นะครับผม นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันนะครับของช่างนุ สิได้มาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังในมื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นฝันใหม่ๆ ฝันหมาดๆ เลยนะครับผม ได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในมื้อนี้นะครับผม ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่กันแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวย ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคดีนะครับเนาะ ถูกหวยรวยเบอร์กันสู่ผู้สู่คนนะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ